วิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูกันนะว่าทำไมคุณควรออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมค่ะ ทำไมนะคะคุณควรออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ พลังงานเนาะก็คือ จริงๆแล้วอันดับแรกเลยค่ะ ถามตัวเองว่า ลึกๆแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่ เราต้องการความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆหรอ เราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนคนแบบไหน นะคะ การแสดงออกแบบไหน พลังงานอย่างไรจากคนคนนั้นนะคะจากความสัมพันธ์เหล่านั้น เนี่ยแล้วก็นะคะลองนึกดูซิว่า จริงๆแล้วคุณยึดติดอะไรอยู่อะไรที่ทำให้คุณเหมือนแกะตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้จากคนคนนั้นไม่ได้จากเรื่องเรื่องนั้นไม่ได้คุณไปติดอยู่กับอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่ สะกิดคุณนะหรือว่า ทำให้คุณรู้สึก แล้วแหละว่ามันเป็นเพราะอะไรคือดูเหมือนว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจริงๆแล้วมันน่าจะมีสัญญาณนะคะบางอย่างที่ชัดเจนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะหรือว่าคุณเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวหรือคุณรู้ตัวแล้วลองนึกดูนะคะว่า เป็นจริงๆเป็นคำตอบที่มีอยู่แล้วตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะว่า คือมันมีนะสิ่งหรือใครสักคนหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณรู้อยู่แก่ใจแล้วนะคะว่าทำไมถึงควรจบหรือควรออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ แล้วก็มันถึงเวลาเนาะที่อาจจะลองหันมา ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะยกระดับพลังงานตัวเองทำให้ตัวเองมีคลื่นพลังงานที่สูงขึ้นมีความสงบนั่งสมาธินะคะหรือว่าเรียนค่อยๆพัฒนาตัวเองการพัฒนาตัวเองบางทีมันก็ใช้เวลากว่าที่เราจะแบบ ทำได้จริงๆนะซึ่งนั่นแหละค่ะมันก็อาจจะต้องเริ่มเนาะเริ่มไปนะคะจาก1ไป2ไป3แล้วค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยมันเบาสบายนะเรามีพลังงานที่สูงขึ้นเนาะเรารู้สึกมันมีความรู้สึกนึกคิดบางอย่างที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคือ จริงๆอะค่ะ เชื่อว่าสัญญาณนะคะ สัญชาตญาณความคิด หรือว่าพลังงานบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวคุณเองนะ ที่คุณอาจจะรับรู้ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควร หรือว่ามีพลังงานที่ดีนะคะ ในการที่จะเหมือนช่วยแนะนำคุณ หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างให้กับคุณอยู่เรื่อยๆนะ หรือมาโดยตลอดนะ คุณอาจจะลองแบบค่อยๆสังเกตดู ซึ่งบางคนคุณอาจจะพอจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่มันอาจจะยังเกิดการต่อต้านหรือว่าไม่ยอมรับนะคะว่า นั่นคือสัญญาณของการเตือนของการบอกคุณว่าโอเคแหละ มันไม่ได้แล้วนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะไม่โอเคนะ มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะคะ ที่คุณอาจจะควรจบหรือออกมาเนาะ อ่ะ ทีเนี้ยต้องบอกว่าคุณรู้ตัวดีตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะว่า ความปรารถนาที่แท้จริงของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อันนี้สำคัญมาก ลองถามตัวเองนะคะว่าเราต้องการความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆใช่หรือไม่ เนี่ยพลังงานคือดูเหมือนว่าคุณอาจจะไปมีพันธะบางอย่างนะ หรือว่ามันมีสิ่งบางสิ่งอะที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอาตัวเองออกมาไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะอยู่ในพลังงานความรักความสัมพันธ์กับคนที่ หลงตัวเองนะคะ คนที่หลงตัวเองแล้วก็หวังผลประโยชน์นะ แล้วก็เขาโอเคแหละ เหมือนพลังงานที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนไหว นะคะ แล้วก็เหมือนไปเจอพลังงานของคนที่อาจจะไม่ได้สนใจใยดีอะไรคุณเลยนะคะ ทำให้รู้สึกไร้คุณค่าได้ แล้วก็มาเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่า คุณอาจจะเป็นอีกคนในความสัมพันธ์หรือเปล่า นะคะ หรือเขามีอีกคนหรือเปล่า ซึ่งดูแล้วเป็นพลังงานความรักอะค่ะที่ไม่ได้มีความซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ และบางครั้งก็อาจจะแบบมีการเมินเฉยไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกกันอย่างแท้จริง นะ มีพลังงานของการต่อต้านบางอย่าง การต่อต้านพลังงานของการเหมือน มันมีการปิดกั้นน่ะนะคะ ปิดกั้นไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่า คือเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการควบคุมนะคะ มีพลังงานของการควบคุม และกลายเป็นว่าคนคนหนึ่งอ่ะเหมือนคนที่ เขาเรียกว่ามันมีโซ่ตรวนเนาะที่ ขังหรือว่าล็อกคุณไว้หรือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย ทำให้มันดูไร้ซึ่งอิสระหรือว่า เป็นอิสระที่ไม่ 100% คือไม่สามารถที่จะสลัด ความรักนั้นหรือว่าความสัมพันธ์นั้นได้นะคะ แล้วมันเหมือนแบบไปติด ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานของการติดก็ได้ค่ะ เสพติดคนคนนี้ เสพติดพลังงาน ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ อย่างไรก็ตามนะ มองว่าบางครั้งเนาะ มันอาจจะเป็นพลังงานของคู่กรรมก็ได้ค่ะนะ มีพลังงานของคู่กรรมอะของการมาพบเจอกันแล้วมันดึงดูดอย่าง ไม่มีเหตุผลได้นะ ซึ่งคุณอาจจะมีพลังงานเหล่านี้นะ ที่มันทำให้แบบ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกดึงดูด รู้สึกเสพติดนะคะ แล้วก็นั่นแหละมันเป็นเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นสัญญาใจเนาะ ที่อาจจะมีมาตั้งแต่ชาติก่อนเนาะ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานที่พอมาพบเจอแล้วมันอาจจะต้องมาชดใช้กันนะคะ ดึงดูดกันอย่างบอกไม่ถูก มาขออีกสักเซตหนึ่งนะคะ เพื่อ ยืนยันนะคะ เหตุผลหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมว่า ทำไม นะคะ ควรที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ พลังงานนะคะ เข้ามาย้ำเลยว่า คืออาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่แบบ พยายามแล้วพยายามอีก นะคะ อีกคนก็ไม่พยายามอะไรเลย พลังงานที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ ดิ้นรนอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็ยอมรับอะเหมือนพยายามที่จะอยู่ในจุดที่แบบ โอเคไม่เป็นไร ยอมรับ หรือว่าโอเคทั้งๆที่มันไม่ได้โอเคนะคะ เนาะ เป็นพลังงานที่แบบปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ตามธรรมชาติ ไม่เป็นไรหรอก พลังงานประมาณนี้ ซึ่ง มันเลยทำให้อีกคนนะคะ อาจจะยิ่งไม่ให้เกียรติ เพราะมองว่า อีกคนนึงเนี่ย เป็นคนง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ ก็เลยยิ่งอาจจะทำให้ เขารู้สึกนะคะว่า หรือคนใดคนหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำนะคะ สิ่งที่ เหมือนถูกละเลย มันเป็นสิ่งที่โอเค มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะคะ เพราะมีพลังงานของการปลีกตัวแยกตัว เหมือนพลังงานของความเหงานะคะ ความเหงา พลังงานของการที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน นะคะ หรือถูกปล่อยทิ้งให้อยู่คนเดียว นะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆ มันเป็นพลังงานของ การแยกตัว การอยู่คนละทิศคนละทาง พลังงานของความแบบ โดดเดี่ยวนะคะ เปลี่ยวใจ แล้วก็ คือถ้าพูดถึงความรักเนาะ มันไม่ใช่พลังงานที่จะต้องแบบรู้สึกเหงาและว้าเหว่ขนาดนี้นะคะ